การรักษาความสมบูรณ์ของร่างกายเป็นปัจจัยของเศรษฐกิจที่ดีและสังคมที่มั่นคง เพราะร่างกายที่แข็งแรงนั้นโดยปกติจะอำนวยผลให้สุขภาพจิตใจสมบูรณ์ด้วย และเมื่อมีสุขภาพสมบูรณ์ดี พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว ย่อมมีกำลังทำประโยชน์สร้างสรรค์เศรษฐกิจและสังคมของบ้านเมืองได้เต็มที่ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอเป็นแรงบันดาลใจ
เธอเป็นไฟที่ทำให้ใจฉันสว่าง
แม้วันที่ฉันล้ม
ฉันพลั้ง
ฉันต้องผิดหวัง
ฉันรู้มีเธอยืนอยู่ข้างกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคนต้นแบบครับนำเสนอเป็นประจำนะครับทาง เอ็ม เอส เอส Cable ที วี ครับรายการที่จะนำเรื่องราวบุคคลที่เป็นต้นแบบทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตทั้งในเรื่องของการดำเนินชีวิตในการงานมาเป็นต้นแบบให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของเราครับผมกำลังดูเรื่องราวนะครับภาพรวมของผลงานศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากหอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรครับและท่านก็ยังเป็นทั้งศิลปินเป็นนักวิชาการเป็นนักวิจัยเป็นผู้บริหารและก็ที่สำคัญนะครับท่านก็เป็นคนพิษณุโลกด้วยครับบุคคลที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ท่านก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิรวัฒน์พีระสันนะครับผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับเขาบอกว่า คำว่าศิลปะนั้นทำอะไรถ้าจะซ้ายก็ซ้ายให้สุดๆขวาก็ขวาให้สุดๆอย่ามีตรงกลางสำหรับคำว่าศิลปะ หาคำตอบได้กับผู้ชายคนนี้อาจารย์จิรวัฒน์พีระสันคนต้นแบบสัปดาห์นี้ครับ
งานศิลปะเนี่ยต้องโถมให้สุดนะเพราะว่ามันใช้มันไม่ใช่ในเรื่องของร่างกายอย่างเดียวนะครับ มันใช้เรื่องความรู้สึกจิตใจขึ้นมา โถมเข้าไปให้มันหมดแรงเลยนะครับพอหมดเมื่อไหร่ก็พัก
เธอเป็นแรงบันดาลใจ
เธอเป็นไฟที่ทำให้ใจฉันสว่าง
แม้วันที่ฉันหลง
ฉันพลั้ง
ฉันต้องผิดหวัง
ฉันรู้มีเธอยืนอยู่ข้างกัน
กรุงศรี Cash to Car สินเชื่อเพื่อรถบ้าน
กลับมาหาเมียที่ไรแล้วใจมันยุ่ง
นี่ ไม่เอาเสื้ออะไรมาใส่เนี่ย
เอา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  ก็เจ๊ไม่ใช่บอกต่อไงละจ้า
เอ็ม เอส เอส นะเขาเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่ละ
ฮะเขาเปลี่ยนยังไงกันล่ะเนี่ย
เชฟ คุณชอบไหมคะ
ฟังทางนี้ค่ะ ตอนนี้บริษัท เอ็ม เอส เอส Cable ที วี มีโปรโมชั่นใหม่มาฝากสมาชิกทุกท่านค่ะ เพียงคุณแนะนำสมาชิกท่านอื่น ให้มาติด เอ็ม เอส เอส กับเรา เท่านี้ก็รับไปเลย บัตร วี ไอ พี ดูฟรีหนึ่งเดือน สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ถึง หก ศูนย์ แหม โปรโมชั่นดีๆขนาดนี้ อย่าลืมบอกต่อกันนะคะ
อย่าทิ้ง
ที่เป็นสเตนเลสหรือว่าเป็นไม้เคลือบแบบนี้อาจจะ
บ่อยมากเลยที่
นิดนึง
เสร็จแล้วมันไหลปลื้ด
แล้วพี่ทาก็จะมีวิธีการแก้คือถักใหม่
ใช่ เลย
เจลีหมวยเล็กสวยไหม
แหมแหม่แต่งหน้าแต่งตัวให้มันเบาๆหน่อยนะหมวยเล็กนะ
ไม่อินเทรนด์เลย ดูอะไรอยู่เนี่ยดูช่องแฟชั่นของเจลี
ซีซัวต่างหน้าอ้วกกำลังเลี้ยงลูกกลางทาง meeting อยู่นะ
แล้วเจลีจะรีบพา meeting ไปทำไมเนี่ย
ก็อ้วกจะทำไว้ให้ลือช่วงหน้าหนาว
มันอีกตั้งหลายเดือนนะเจลีหนูขอดูช่องแฟชั่นก่อน
ทีวีก็มีอยู่ต้องหลายเครื่องนาห้องลึกก็มีนาทำไมหมวยเล็กไม่ไปดูห้องหมวยเล็ก
ก็เจลีเล่นเปลี่ยนช่องนี้ช่องเดียวกี่เครื่องกี่เครื่องในบ้านเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นช่องเจลีนี่หมดเลยเจลีรู้ตัวไหม
แล้วเราจะทำอย่างไรดี
ฮิฮิฮิ อยากรู้เลี้ยวใช่ไหมล่ะ ก็ติดตามชมกันนะครับ ฮิฮิฮิ
เธอเป็นแรงบันดาลใจ
เธอเป็นไฟที่ทำให้ใจฉันสว่าง
แม้วันที่ฉันหลง
ฉันพลั้ง
ฉันต้องผิดหวัง
ฉันรู้มีเธอยืนอยู่ข้างกัน
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โหก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่เรียกว่าเป็นแขกรับเชิญแบบปัจจุบันทันด่วนของคนต้นแบบซึ่งก็ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรที่จะยกให้อาจารย์เป็นคนต้นแบบก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอถามอาจารย์ก่อนเลยว่าคำว่าศิลปะเนี่ยครับมันหมายถึงอะไรครับอาจารย์
ครับ ศิลปะเนี่ยมันก็คือผลงานที่ศิลปินเนี่ยได้สร้างสรรค์ขึ้นมาโดยมุ่งในเรื่องของความงามนะครับแล้วก็ทำงานออกมาเนี่ยเพื่อออกสู่สาธารณชนเพื่อให้สาธารณชนได้เห็นในเรื่องของความงามในมิติต่างๆที่ศิลปินสร้างขึ้นมา
อ่า
ครับ
พอพูดถึงหอศิลป์มอนเรศวรเนี่ยผมผมคิดว่างานศิลปะน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการภาพวาดภาพวาดหรืออะไรที่แบบว่าดูแล้วเข้าใจยากๆแต่จริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงศิลปะให้เข้าใจง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถที่จะรับทราบได้รับรู้ได้รับถึงได้เนี่ยนะฮะคืออะไรครับ
ครับ ครับ ศิลปะก็คือผลงานที่ศิลปินนะครับนำเสนอออกมาในรูปแบบต่างๆเช่นภาพเขียน
ครับ
ประติมากรรมงานแกะสลักงานอะไรพวกนี้ออกมานะครับ
ครับ อ่า
โดยโดยเป็นการสะท้อนในชีวิตของของคนที่เป็นศิลปินเนี่ยเป็น
อ่า
สะท้อนเรื่องราวอะไรต่างๆที่อยู่ภายในศิลปินเนี่ยออกมานำเสนอนะครับแล้วก็เป็นเป็นเพื่อให้สู่สาธารณชนให้มองเห็นในเรื่องของความงามถ้าเกิดใครไม่เห็นความงามก็จะมองเห็นความดีความจริยธรรมหรือสุนทรียศาสตร์ตามมาด้วย
อืม อ๋อ
อย่างเงี้ยครับแล้วก็มันเป็นเรื่องของงานส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของจิตใจและความรู้สึก
ครับ
ซึ่งซึ่งในลักษณะแบบนี้จะต้องมองเห็นหูฟังอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ก็เลยเป็นเป็นเรื่องของของศาสตร์ในในทางสุนทรียศาสตร์ที่ที่ให้ทุกคนมุ่งมุ่ง ในเรื่องของสู่ความงามเนี่ยนะครับ
สุนทรียะมีคำนี้เกิดขึ้นมาอีก
สุนทรียะ ครับ
เห็นจะมาคู่กันตลอดเลยระหว่างคำว่าศิลปะกับศิลปินแล้วทำอย่างไรถึงจะเรียกว่าเป็นศิลปินที่อยู่คู่กับศิลปะได้แล้วครับ
ครับ ศิลปินก็คือคนที่ทำงานทางด้านศิลปะเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเวลานานๆแล้วก็ทำมีวิถีชีวิตในการทำงานศิลปะอย่างตัวผมเองผมก็ทำงานทางด้านจิตรกรรมนะครับในการนำเสนอออกมาเป็นภาพเขียน
ครับ อ่า อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ไปประสบต่างๆประสบการณ์ต่างๆเดินทางในประเทศบ้างต่างประเทศบ้างขึ้นมา
ครับ อ่า
แล้วก็เอาศิลปะเนี่ย ที่จากความทรงจำเนี่ยกลับมาแล้วก็มานั่งทำงานศิลปะชุดหนึ่งแล้วก็แสดงออกสู่สาธารณชนเพื่อให้สาธารณชนได้เห็นว่าความคิดของเราเนี่ยเป็นยังไงในความคิดของศิลปินเป็นยังไง
อ่า
อย่างนี้ครับ
ครับนั่นก็คือการถ่ายทอดคำว่าศิลปะจากศิลปินที่อยู่ด้านหน้าของผมนี่เอง
ครับ
ย้อนมาที่อาจารย์เนี่ยเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนพิษณุโลกเพราะว่าอาจารย์เป็นคนพิษณุโลกโดยกำเนิด
ครับ ครับ ใช่ครับ
เกิดที่ไหนนะครับ
เกิดที่พิษณุโลกเนี่ยครับโรงพยาบาลพุทธชินราชเนี่ยแหละครับ
โอ้โห ผมไม่บังอาจถามนะว่าเมื่อปีพศอะไรแต่ดูยังหนุ่มอยู่
ครับ ครับ
นะครับด้วยความเป็นเด็กพิษณุโลกตั้งแต่เด็กๆเนี่ยฮะเด็กชายจิรวัฒน์เนี่ยโตขึ้นก็ต้องมีความใฝ่ฝันแล้วว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรแล้วตอนเด็กๆอาจารย์อยากจะเป็นอะไรครับ
คือ คือเดิมทีเดียวก็อยากเป็นหมอเป็นทหารเป็นอะไรพวกนี้นะครับแต่เนื่องจากว่าครอบครัวผมเนี่ยเป็นครอบครัวเป็นครูนะครับแล้วก็
ครับ อ่า
ส่วนหนึ่งเนี่ยในตระกูลเนี่ยได้ได้มีโอกาสเรียนเพาะช่าง อ่าเรียนกับสถาบันทางศิลปะ ซึ่งในสมัยนั้นนะอ่าที่พิษณุโลกเราไม่มีสถาบันสอนศิลปะ
ครับ
แต่วันดีคืนดีมีลุงมีป้ามีน้ามีอาที่มาเรียนเพาะช่างขึ้นมาก็กลับมาคุยกันเรื่องศิลปะ
ครับ
ซึ่งบ้านผมเองอ่ะอยู่ที่บึงพระนะครับ แล้วก็มีภาพเขียนเนี่ยเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม ครับ
โดยโดยมันอาจจะซึมๆเข้ามานะครับ แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบเขียนรูปมาตั้งแต่เด็ก ๆขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะการซึมซาบจากสายเลือดสายตระกูล
อ๋อ